มาถึงช่วงนี้ครับกับช่วง Grand Prix So Fun ครับกับการทดสอบรถยนต์จากค่ายต่างๆนะครับมาในสัปดาห์นี้รถยนต์ที่เราจะไปทดสอบกันนั้น เป็นรถจากค่ายอะไรรุ่นไหน แน่นอนครับว่าเราขอเก็บไว้ก่อนกันแล้วกัน เพราะรับรองว่าคุณผู้ชมต้องถูกใจอย่างแน่นอนครับ เอาเป็นว่าถ้าเกิดพร้อมแล้ว เราไปร่วมทดสอบพร้อมกันเลยดีกว่าครับกับช่วง Grand Prix So Fun ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทลีสซิ่งกสิกรไทยจำกัด บริษัทผู้ให้บริการเช่าซื้อและลีสซิ่งรถยนต์ชั้นนำของไทย
Yaga. Yeah. She's mad, being hurt for the very last time. He's gonna pay for the tears coming down her eyes. Those lies is gonna turn into crime. Yeah. She says that she's not gonna hurt no more. He's dead, but he don't even know. Oh, oh. He's laying down on the floor.
Mercedes-Benz SLK สองร้อย Blue Efficiency Sport AMG เป็น roadster โฉมใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ สาม ของรถสปอร์ตตระกูล SLK ที่ผสมผสานการขับขี่แบบสปอร์ต แต่ยังคงไว้ซึ่งความสบายอย่างมีสไตล์ เหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวัน และยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดย Mercedes-Benz SLK สองร้อย ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน แถวเรียง สี่ สูบ เทอร์โบ ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร กำลัง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ผนวกกับระบบเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า เจ็ด จังหวะ รุ่นใหม่ ประสิทธิภาพสูง มีอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยใช้เวลาเพียง เจ็ด วินาที อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเพียง หกจุดหนึ่ง ลิตร ต่อระยะทาง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำเพียง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง กรัมต่อกิโลเมตร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมกิติศักดิ์ด้วงพิมพ์ครับกับรายการ Grand Prix World ครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับรถเรียกว่าเป็น sport roadster ที่หลาย ๆ คนบอกไงหลาย ๆ คนใฝ่ฝันต้องพูดอย่างนี้ครับ วันนี้มีโอกาสได้สัมผัสกันจริง ๆ แล้วครับ กับ Mercedes-Benz SLK สองร้อย AMG Package คันนี้ครับ ใน SLK คันนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้าง มีอะไรบ้าง เริ่มต้นผมมาแนะนำกันถึงหน้าตาภายนอกนะครับ สังเกตหน้าตาภายนอกนะครับว่าด้านหน้ากริลข้างหน้าช่องดักลม ไปจนถึงไฟหน้าเส้นสายการดีไซน์นะครับของไฟ ไม่ว่าจะเป็น daylight ไฟหน้าตัวนี้จะเน้นเทคโนโลยีของ แอล อี ดี เข้ามาช่วยเยอะ ในเวลากลางวันเนี่ยอาจจะ สร้างความปลอดภัย ความโดดเด่นสะดุดตานะครับในการใช้งานรวมไปถึงชุดไฟหน้าเนี่ย จะให้คุณสมบัติที่ดีในด้าน ใช้งานในเวลากลางคืน นอกจาก คุณสมบัติการใช้งานแล้วเนี่ยครับความสวยงามต้องบอกว่าเป็นดีไซน์ดีไซน์หนึ่งที่ เรียกว่าเด่นมากนะครับมันจะมีเส้นอของแสงตรงนี้ครับเป็นแสงสีขาวเข้ามานะฮะตัวนี้นะครับรวมไปถึงการทำงานของไฟหน้าแบบไบซีนอนที่สามารถ ปรับระดับสูงต่ำได้คุมทิศทางซ้ายและขวาได้ตามการเลี้ยวของพวงมาลัยช่วยให้การขับขี่ยามค่ำคืนเนี่ย มีความปลอดภัยและก็สะดวกสบายคล่องตัวยิ่งขึ้น ถัดไปนะครับจะเห็นด้านข้างนะครับมีกระจกมองข้างตัวใหม่ใช้เส้นแนว แอล อี ดี ที่สวยงามไปจนถึงอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะพาคุณผู้ชมไปดูครับตามผมมาไปดูด้านท้ายรถนะฮะ ด้านท้ายรถนะครับของ SLK สองร้อย ตัวใหม่เนี่ยต้องบอกว่าความสวยงามอยู่ที่การดีไซน์ชุดไฟท้ายที่เป็นการผสมผสานเทคโนโลยีหลอดแบบ แอล อี ดี เนี่ยให้ความสวยงามได้ดีครับสังเกตว่าไฟท้ายเนี่ยจะ เรียวยาวในชุดนี้นะครับจะประกอบด้วยไฟ แอล อี ดี ที่เป็นไฟเบรกและไฟหรี่นะฮะรวมไปถึงไฟเลี้ยวด้วยนะครับความพิเศษของชุดไฟท้ายเนี่ยทำงานร่วมกับระบบที่เรียกว่าเป็น Active Brake นะครับเมื่อยามที่เราเบรกฉุกเฉินไฟท้ายจะกระพริบนะฮะต้องต้องย้ำว่าเบรกฉุกเฉินถ้าเบรกปกติไฟท้ายก็จะติดปกติแต่ถ้าเมื่อใดเราเหยียบเบรกแรงนะครับแรงจนแบบลักษณะที่ว่าเหมือนกับลักษณะของที่ระบบจับได้ว่าเป็นการเบรกแบบฉุกเฉินเบรกอย่างหนักไฟท้ายจะติดพร้อมกับพริบนะครับกระพริบปึ๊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 บเป็นการช่วยเตือนรถคันหลังว่ารถคันหน้าเนี่ยมีการเบรกกระทันหันหรือมีอันตรายข้างหน้าให้รถคันหลังได้รู้ก่อนได้เห็นก่อนนะครับเป็นการกระพริบเตือนแล้วเมื่อรถหยุดนิ่ง ไฟฉุกเฉินจะติดกระพริบอีกทีปึ๊บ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 เป็นการเตือนนะฮะเป็นเทคโนโลยีที่ Mercedes-Benz ใส่ในรุ่นใหม่ๆทุกรุ่นเรียกว่าเป็น เป็นระบบ Passive Safety แล้วก็ Active Safety ที่มีใน Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆนะครับซึ่ง SLK คันนี้ก็มีขึ้นมานะครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ SLK ที่หลายๆคนคง ต้องเรียกว่าหลงไหลในมนต์เสน่ห์ของเขานะครับในเรื่องของเจ้าหลังคาเปิดได้หรือ Vario Roof นะครับตัวนี้ ชุดหลังคาครับจะเป็นชุดหลังคาแข็งแบบพับได้จะถูกซ่อนตัวอยู่ใน ฝาท้ายซึ่งก็ยังมีพื้นที่บรรทุกของนะฮะข้างในนี้จะเห็นว่ามีพื้นที่สำหรับการบรรทุกของแต่อาจจะ ไม่สามารถวางกระเป๋าที่มีความหนามากได้นะฮะแต่ก็ พอเพียงครับเพราะว่าไปกันสองคนเท่านั้นรถสองที่นั่งเราก็พอในการบรรทุกของนะครับถัดมาอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำว่าเป็นลูกเล่นลูกเล่นใหม่ของ SLK ตัวนี้ก็คือในเรื่องของเจ้าชิ้นนี้นะฮะจะเห็นเป็นพลาสติกชิ้นเล็กๆเนี่ย จะหมุนได้นะครับทั้งซ้ายและขวาซึ่งทางโรงงานเนี่ยแจ้งเอาไว้ว่า ช่วยในการบังลมที่จะม้วนเวลาเราวิ่งนะครับแอโร่ของรถเนี่ยจะ ลมจะผ่านไปแต่มีลมส่วนหนึ่งที่ม้วนเข้ามาโดนศีรษะเรานะฮะเจ้าชิ้นนี้เนี่ยเวลาเราหมุนผลักมาเนี่ยครับทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะลดลมที่ม้วนเข้ามาปะทะศีรษะเราด้านหลังนะฮะซึ่งจากการทดลองใช้งานแล้วครับช่วยลดได้จริงฮะเห็นผลแตกต่างชัดเจนเลยเวลาใช้งานเวลาวิ่งในความเร็ว นะครับแต่ สิบปากว่าไม่เท่ากับลอง เดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมไป ลองสัมผัสไปลองขับ เอส แอล เค คันนี้กันบนถนนอีกครั้งนะครับ ตามผมมาครับ
Trying to hide that gun from the law who's right behind her car. She can see them getting close in a rearview mirror. She's a killer. I don't think she's gonna get too far. Ah, ah. Now she's pacing back and back and forth. He's smiling, but he don't even know what she's gonna do. But he's
เครื่องยนต์ที่นำมาประจำการใน SLK สองร้อย เนี่ยเป็นเครื่องยนต์บล็อกสี่สูบนะครับ ขนาด หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ทำงานร่วมกับระบบเทอร์โบชาร์เจอร์ น่าได้ยินคำว่าเทอร์โบเนี่ยหลายคนจะนึกแล้วว่า มันต้องจี๊ดจ๊าดมันต้อง สนุกสนานในการขับมันในการขับแน่นอน จริงครับ เครื่องยนต์ตัวใหม่เนี่ย ให้แรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า กับแรงบิดอีก สองร้อยเจ็ดสิบ นิวตัน พร้อมทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ Benz เรียกว่า เจ็ด จี Tronic นะครับ หรือ เจ็ด speed ตัวนี้มีความพิเศษคือมี paddle shift นะฮะ บวกลบที่พวงมาลัยนะครับ ก็เวลาเราเข้าเกียร์ D เนี่ย เราขับเนี่ย เราสามารถจะเลือกจังหวะเกียร์ได้เลยนะครับ เพียงแค่กด paddle shift เนี่ย ไม่ว่าบวกหรือลบ ถ้าลบลงมาปุ๊บ มันก็จะ change เกียร์ลงมานะครับ ก็จะ shift เกียร์ down ลงมาให้เราแบบสามารถเรียกอัตราเร่งได้ หรือ shift บวกก็กดบวก แต่ถ้าจะกลับไปนะครับ ในโหมด auto ปกติก็กดบวกไปเรื่อยครับ ก็จะเข้าสู่ D นะฮะ หรือ มากดเลือกโหมดที่เกียร์ได้ครับ มี S M นะครับ E โดยปกติเวลาสตาร์ทเครื่องเนี่ยจะอยู่ใน E ก็คือในโหมดของ Eco Eco Mode นะครับ ก็คือขับทั่วไปจะเน้นในเรื่องของความประหยัดนะฮะ ถัดมาเนี่ยถ้าเรามาที่ S เกียร์ก็จะมีการเรียกรอบ มีการปรับเกียร์ให้ต่ำจังหวะ เพื่อให้รอบพร้อมกับการเรียกกำลังนะฮะ ในการขับขี่แบบ sport mode นะฮะ หรือ พิเศษอีกอย่างหนึ่ง manual mode กด ปุ๊บ M ทีนี้แหละครับ ก็เข้าเกียร์เองนะฮะ แต่ ต้องบอกว่าด้วยความฉลาดของระบบเทคโนโลยีต่างๆนี่ก็คือเขายังช่วยเราขับอยู่ ฉะนั้นแล้วเวลาเราลากรอบจนถึงรอบสูงสุดเนี่ย เกียร์ก็จะ shift up ขึ้นให้เองนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็น เรียกว่าไฮไลท์ของเครื่องยนต์ตัวใหม่นอกจากสมรรถนะความแรงแล้วเนี่ย เสียงท่อครับ เวลาเรา ลากเนี่ย เสียงท่อจะเริ่มคำรามเข้ามาให้เราได้ยิน แบบ พอสนุกพอสนุกพอมันเพิ่มอรรถรสในการขับขึ้นได้เยอะครับ อ่า ก็เดี๋ยวลองมา เดี๋ยวผมลอง take ออกจากจุดหยุดนิ่งให้ดูเลยดีกว่านะครับ จะได้เห็นเลยว่ากำลังมันเป็นอย่างไรนะฮะในเครื่องยนต์ตัวใหม่ตัวนี้
He's laying down on the floor. Now she's pacing back and back and forth. He's smiling, but he don't even know what she's gonna do.
นะครับ ก็เอาแบบ soft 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 ให้เห็นอัตราเร่งของ New SLK ตัวใหม่ให้เห็นพละกำลังของเรียกว่าฝูงม้า หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ตัวเนี่ยครับที่มีอยู่ใน SLK ใหม่ทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด speed อัตราเร่งเห็นไหมฮะทันอกทันใจให้ ความรู้สึกมันมาสมแล้วครับที่เป็นอ่า roadster เรียกว่าเป็น sport roadster คันหนึ่งเลยเนี่ยของ SLK ใหม่ โดยปกติของอ่า SLK เนี่ยจะมี โหมดให้เลือกในการในเรื่องของช่วงล่างเนี่ยอยู่สองโหมด คือในโหมดปกติเนี่ยโช้คอัพก็จะถูกปรับให้มีความ หนึบระดับหนึ่ง แต่จะมีอีกโหมดหนึ่งคือ sport mode สำหรับท่านที่ต้องการอ่าเรียกว่า หนึบเลยอะหนึบแบบ ให้รู้สึกเลยว่าเอ้ย feeling sport เป็นยังไง อันนั้นก็แค่กดที่หน้าปัดครับ จะมีปุ่ม sport mode ฮะ ปุ๊บไฟแดงติดฮะ ช่วงล่างจะรู้สึกเลยว่าโช้คจะหนึบมากขึ้น เวลาโดนรอยต่อพื้นถนนเนี่ยจะค่อนข้างนิ่งมากขึ้น จะมี ลักษณะของ ความรู้สึกของช่วงล่าง ส่งให้ผู้ขับเนี่ยให้อรรถรสในการขับที่ดีขึ้น ความมันมากขึ้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เป็นพฤติกรรมเป็นบุคลิกเฉพาะตัวของรถแบบ roadster อย่างหนึ่งคือว่า รถ roadster เนี่ย handling เนี่ยน่าจะไว นะครับดังนั้นเพราะว่าเนื่องจากต้องบอกว่าตำแหน่งที่เรานั่งถ้าเรามองจากด้านนอกนะฮะในตรงที่เรานั่งเนี่ยเรานั่งใกล้มาทางล้อหลัง นะฮะคือเรานั่งเนี่ยอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของตัวรถมากกว่ารถบ้านทั่วไปที่จะนั่งค่อนไปด้านหน้านะครับดังนั้นแล้วเนี่ยพอเรานั่งเข้ามา ค่อนมาทางด้านหลังเนี่ยทำให้ ล้อหน้าเนี่ยอยู่ไกลตัวเรามากขึ้น เวลาเราหักพวงมาลัยนิดเดียวครับรถก็จะเปลี่ยนทิศทางไวมาก มันจะให้ความคล่องตัว ความสนุกในการขับขี่ที่มาก แต่ต้องสร้างความคุ้นเคยในการขับพอสมควรครับ ถ้าเราไม่สร้างความคุ้นเคยในการขับ เราจะรู้สึกว่า roadster คันนี้ทำไมหน้ามันไวทำไมมันขับยาก โดยเฉพาะเวลาถ้าเปลี่ยนเลนกะทันหันเนี่ย แล้วการกะระยะในการเลี้ยว ไม่ว่าจะเป็นการ เลี้ยวกลับรถ หรือการเลี้ยวในที่แคบๆเนี่ย หรือถอยรถก็ตามเนี่ยครับ มุมมันจะเปลี่ยนไปเพราะเรานั่งค่อนมาทางด้านหลังรถเยอะนะฮะดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นรถลักษณะของหน้ายาวท้ายสั้น เราจะต้องปรับบุคลิกในการขับ ปรับวิธีการขับพอสมควรครับ แต่ถ้าเมื่อไรเราปรับได้แล้วเนี่ย คุณจะพบเลยว่าความสนุกในการขับ roadster โดยเฉพาะ sport roadster อย่าง Mercedes-Benz New SLK สองร้อย คันนี้ สนุกตรงไหนเป็นอย่างไร มันครับ เดี๋ยวขอ ไปขับต่อกันนะครับ แต่ก่อนจะจากไปต้องบอกคุณผู้ชมว่าสัปดาห์หน้า เดี๋ยวผมจะไปหารถ อะไรที่เด่นๆ โดดเด่นที่คุณผู้ชมกำลังสนใจ อยากจะรู้เอามาแนะนำนำเสนอกันในรายการ Grand Prix World สัปดาห์หน้าครับ วันนี้ขอตัวไป สนุกกันต่อกับ New SLK ใหม่ครับ นะครับ
She's mad, being hurt for the very last time. He's gonna pay for the tears coming down her eyes. Those lies is gonna turn into crime. Yeah, she says that she's not gonna hurt no more. He's dead, but he don't even know. Oh, oh. He's laying down on the floor. Yeah. Now she's pacing.